ส่วนความเชื่อของชาวคริสต์ ราวคริสตศตวรรษที่1ถึง3ชาวคริสต์เชื่อว่า วันเกิดของมนุษย์ถือเป็นวันเกิดของจิตวิญญาณอันชั่วร้าย กล่าวคือ คนที่เกิดมาจะมีบาปติดตัวคนคริสต์ชาวคริสต์จะคิดว่าคนที่เกิดมาจะมีบาปติดตัว เพราะมนุษย์คู่แรกสวรรค์ ใคร เห็นยังมันเกี่ยวข้องกับอากีดะห์นบีอาดัมกับ ฮาวา นะครับ เป็นมนุษย์คู่แรกที่ตกสวรรค์ เพราะฝ่าฝืนพระเจ้าชาวคริสต์เชื่อว่าไปแอบกินแอปเปิลในสวนเอเดนเอาละว่าไปแอปเปิลนะของเขาในแอปเปิลว่าไป ในสวนอีเดนนะครับ ต่อมาการจัดงานวันเกิดที่เป็นวันชั่วร้ายของชาวคริสต์ คนเริ่มจางหายไปแล้วเริ่มไม่ค่อยเชื่อกันแล้วนะครับ จนกระทั่งมาคริสตศตวรรษที่ 4 องค์กรคริสตจักรเริ่มกำหนดฉลองวันเกิดพระเยซู เริ่มฉลองวันเกิดพระเยซู และถูกตั้งชื่อว่าเป็นวันคริสต์มาสเท่ากับคริสต์นี่มาทีหลัง เห็นยัง เขาล่อมาก็ตั้งเอานู่นสมัยฟาโรห์ฟิรอูนนู่นแล้วเข้าใจนะแล้วมากรีกโบราณแล้วก็มานี่พอมาถึงคริสต์นี่เริ่มในศตวรรษที่ 4 เริ่มจัดตั้ง งานวันเกิดแล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็นวันคริสต์มาส โดยอิงมาจากวันซะบะโตของชาวยิว วันซะบะโต วันเสาร์ใช่ไหม ที่อัลลอฮ์กล่าวไว้ในอัลกุรอานเห็นไหม
ไม่ให้จับปลาใช่ไหม
ห้ามจับปลาวันเสาร์ โรมันโบราณเนี่ยนะครับชาวยิวที่อยู่ในโรมันโบราณเนี่ยที่เป็นชาวยิวนะครับ จะจัดงานวันเกิดวันซะบะโตอะไรต่ออะไรของเขานะครับ จริงๆแล้วศาสนาคริสต์วันเกิดที่จัดไม่ใช่เป็นกลุ่มแรกที่จัดงานวันเกิดเข้าใจยังนี่ไล่เรื่อยมาเพิ่งจะมายุคหลังนี่เอง พอปลายศตวรรษที่18ชาวเยอรมันเริ่ม ปักเทียนเลยวะ ปักเทียนเดิมกี่เล่ม
เล่มเดียว
เล่มเดียวนะตามประวัตินี่แค่เล่มเดียวนะ พอปลายศตวรรษที่18ชาวเยอรมันเริ่มปักเทียน2เล่ม เล่มแรกสื่อความหมายของการมีชีวิตในปีนั้น เล่มที่สองสื่อความหมายของการมีชีวิตรอดในแต่ละปีต่อไป เห็นไหมเขามีความเชื่อเลยปักเทียนนะครับ การเป่าเค้กจะจัดนั้นจะต้องรอเวลาดินเนอร์มีใครจัดงานวันเกิด 7 โมงเช้ามีไหม มีไหมเห็นยังเขาจัดงานตอนมืดใช่ไหม Happy birthday to you Happy birthday to you อันนี้ทีแรกก็ยังตอนประมาณสัก6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งก็ยังจะ Happy birthday to you ก็ยังเพาะหน่อย พอเริ่ม 3-4 ทุ่มเนี่ย Happy birthday เอาแล้ว ฮะเริ่มยัน พอเริ่ม5 ทุ่มนี่เริ่มคอมเมนต์กันแล้วมาจะเกิดชิงมาเกิดเอาแล้วจะตีกันแล้วจะตีกันแล้วจะตีกันแล้วนี่จะตีกันแล้วนะนี่เป็นเรื่องจริงนะพี่น้องนะที่ผมเคยเห็นน่ะจะตีกันนะต้องห้ามกันแทบตาย มึงร้องอะไรหมาจะเกิดชิงหมาเกิด ว่าไป การเป่าเค้กนั้นจะจัดรอในเวลาดินเนอร์ก็คือตอนมืด เห็นไหมของค่ำนั้นแหละ รอให้เจ้าภาพอธิษฐานและก็เป่าเทียน จึงจะเริ่มทานเค้กได้ ส่วนการปักเค้กวันเกิดเท่าอายุ เคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหมปักเท่าอายุอ่ะ ผมยังเคยทำเลยปักเท่าอายุ ก็กูไม่รู้ ผมเคย ก็ไม่เคยก็ไม่รู้นี่ไม่เห็นมีใครบอกเลยโต๊ะครูก็ไม่เห็นก็จัดไอ้นู่นก็จัดบ้านยีนั่นก็จัดลูกคนนั้นก็จัดบ้านคนนั้นก็จัดใช่ไหมทำไมเราจัดไม่ได้อ่ะ แล้วจัดให้นบีได้แล้วเราจัดได้ไหมนบีได้เราก็ได้เป็นได้ไปละเฮ้ยเทียนนี่ต้องวันเกิดนะไอ้เท่านะ
นี่ระแบไปกินบุญนี่ก็
เฮ้ยนี่จะคุยหรือจะฟัง <laughs> ใจเย็นใจเย็นแซวกันเล่นแซวกันเล่น เดี๋ยวใจเย็นๆเรื่องระแบกินบุญนี่ใจเย็นใจเย็น เขาบอกว่า ส่วนการปักเค้กวันเกิดเท่าอายุเกิดขึ้นในคริสตศักราช 1746 ปีนี้ 2022 ถูกปะ 2022 เท่ากับ 200 กว่าปี 200 กว่าปี ประมาณเกือบ300 ปี ที่มีการ บันทึกไว้ว่าไอการปักเค้กเท่าอายุเพิ่งจะเกิดขึ้นแต่ทีแรกเป็นเค้กอย่างเดียวนะแล้วก็ต่อมาปักหนึ่งเทียนหนึ่งอันพอต่อมาเป็นสองอันพอต่อมาเป็น
อายุ
ตามอายุเลยทีนี้ การจัดปักเค้ก ใช้เทียนเท่ากับอายุนี่เกิดขึ้นในคริสตศักราช 1746 ในประเทศเยอรมนี โดยมีการจัดงานวันเกิดของนักกวีและเป็นผู้นำศาสนาในประเทศเยอรมัน ชื่อเขาลุดวิกฟอนซินเซนเตอร์ โดยในงานจัดทำเค้กก้อนโตและมีเทียนปักเท่าอายุเจ้าของวันเกิด จากวันนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้ก็สืบสานกันเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมา เข้าใจนะ แล้วการที่เวลาเขาเป่าเทียนเนี่ยให้มันดับเนี่ยเพื่อที่จะแบบปัดเป่าในสิ่งที่ชั่วร้ายออกไปจากชีวิตของเขา แล้วก็ขอพรต่อเทพ เห็นยัง อาร์เตมิส เทพอาร์เตมิสที่เขาขอกัน พี่น้องครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเค้กนี่ไอ้ผงฟูเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นชาวอังกฤษนะ ผงฟูไอ้ที่ทำเค้กอะที่มาปัจจุบันที่เค้กแต่ก่อนเค้กมันเขาเรียกเค้กเหมือนกันแต่ว่าเค้กมันไม่นุ่มนิ่มเหมือนสมัยนี้ใช่ไหมมันค่อยๆพัฒนาไปจนกระทั่งเจอผงฟูเนี่ยน่าจะประมาณสัก200กว่าปีประมาณนั้น200ปีนะประมาณโดยประมาณ200ปีแล้วพอเจอผงฟูก็เอามาทำขนมเค้กก็เริ่มดูสวยงามมันค่อยๆพัฒนาไปนะขนมอ่ะใช่ไหม จากประวัติศาสตร์ดังกล่าวพี่น้องผู้ศรัทธาครับ เพราะว่าผมสังเกตแล้วว่ายังมีมุสลิมที่เล่น Facebook บางทีก็อวยพรให้กันและกันในวันเกิด บางทีก็มีเค้กเป่าอย่างงุ้นอย่างนี้ บางคนเลี่ยงไม่มีเทียนก็ได้กูมีแต่เค้กพี่น้องว่าได้ไหม ถ้าเลี่ยงไม่มีเทียนปักมีแต่เค้กนะ นี่พูดถึงครบรอบวันเกิดนะพี่น้องไม่แตกต่างจากพี่น้องไปลอยกระทงแต่พี่น้องไม่จุดเทียน พอกันนะ พอกันนะ กูไม่จุดเทียนกูไม่จุดเทียนอ่ะกูไม่จุดธูปจุดเทียนในกระทงอ่ะแต่ลอยกระทง ได้ไหมเงี้ย ไม่ได้แล้วทำไมมีโต๊ะครูบ้านเราทำได้ เขาเพี้ยน เขาเพี้ยนนะไม่ใช่เราเพี้ยนนะ พี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อย่าลืมนะว่าการกระทำของท่านนบีถามว่าท่านนบีไม่รู้ว่าพวกนี้จัดอะไรกันนบีเนี่ยได้รับวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำไมนบีในยุคนบีถึงไม่จัดวันเกิดเพราะมันมีความเชื่อกันมาเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเกี่ยวกับเทพ เข้าใจยัง วันนี้เราจะมาบอกว่าเรารักอย่างนู้นอย่างนี้เพราะไอ้ความเชื่อไอ้ต้นกำเนิดเนี่ย original อัสลีของมันเนี่ยเป็นของพวกนู่นพวกบูชาเทพเจ้า บูชาเทพเจ้าฉะนั้นผมขอเรียกร้องท่านพี่น้องนะ การจัดงานวันเกิดอะไรก็ตามไม่ว่าจะให้ใครก็ตามนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่รู้จัก ซอฮาบะห์ พอนบีไม่เอาด้วยอย่าลืมนะพอนบีรับรู้เรื่องอย่างนี้อย่าลืมนบีต้องรู้ว่าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งห้ามนบีก็จะไม่ทำถูกป่ะยิ่งเรื่องความเชื่อด้วยนบีไม่ยอมเลยใช่ไหมนบีไม่รู้เลยว่าไอ้พวกนี้มีจัดวันเกิด แต่นบีไม่เอาไม่ต้องมาจัดให้ฉันไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งเห็นไหมแล้วบางทียังมีหะดีษที่บอกว่าอย่าทำเหมือนพวกนาซอรอเลยเถิดเข้าใจนะ เห็นไหม ซอฮาบะห์ก็ไม่มีการจัด เพราะต้นกำเนิดมันคือความเชื่อมาจากสิ่งที่เป็น ของศาสนาอื่น เข้าใจนะพี่น้องนะ แล้วก็ตาบีอีนก็ไม่มีรวมถึงมัซฮับอิหมัมชาฟีอีที่พี่น้องบอกว่าฉันสังกัดมัซฮับอิหมัมชาฟีอีวัลลอฮิสาบานต่ออัลลอฮ์ อิหมัมชาฟีอีไม่รู้เรื่องการจัดงานวันเกิดแต่ประการใดทั้งสิ้น แล้วจะเป็นศาสนาได้ไง วันนี้เวลาเถียงกับพวกเราเฮ้ยมีหะดีษมีไงหะดีษมีนะหะดีษมีนะแต่ถามว่าอย่างวันเกิดไม่มีหะดีษมารับรองเลยแล้วถามว่ายังไงจะเอายังไงกัน วันนี้อย่ายอมผมพี่น้องครับผมรู้ว่าเวลาเห็นหน้าผมเนี่ยบางคนหมั่นไส้ บางคนหมั่นไส้ ผมเนี่ยไม่ใช่ออกพวกเฉพาะบิดาอย่างเดียวนะซุนนะห์บางคนก็หมั่นไส้ผม แต่ก็กล้าหน่อยกล้าหน่อย กล้าหน่อย ไม่เอาเจอหน้าแล้ว อาจารย์ อย่างนี้ไม่เอามูนาฟิก เอาให้มันตรงๆเอาผมผิดอะไรอาจารย์ยังสอนยังไงเอาว่ากันมาไม่เอาอย่ามูนาฟิก ชนกันตรงๆชนกันตรงๆวันนี้มันไม่มีเวลาแล้วพี่น้องครับวันนี้เวลาเราเหลือน้อยแล้วนะไม่รู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอาเราไปเมื่อไหร่นะถ้ายังเชื่อยังลดเลี้ยวเคี้ยวคดอยู่นะพังเลยนะผมบอกก่อนนะ วันนี้ผมด้วยความรักนะผมถึงได้เตือน ด้วยความรักนะผมถึงกล้าพูดนะ ถ้าผมไม่อยากถูกใครด่าผมสอนดีๆนะพี่น้อง เป็นบัตรดีกับพ่อแม่ลืมละหมาดสุนัตนะเยอะๆละหมาดตะฮัจญุดนะมีใครด่าไหม มีใครด่าไหม ละหมาดตะฮัจญุดนะสวรรค์ สวรรค์ อัลลอฮ์ทำซะดะกอฮ์สินะ สวรรค์ใครด่าผมบ้าง แล้วมาพูดเรื่องนี้เป็นไง เละ เดี๋ยวเรื่องต่อไปยิ่งกว่านี้อีก เดี๋ยวยิ่งกว่านี้อีกเรื่องเละผมไม่กลัวหรอก พี่น้องครับฉะนั้นเนี่ยอิหมัมชาฟีอีรอฮิมะฮุลลอฮ์รวมทั้งมัซฮับทั้งสี่ไม่ใช่ว่าสามมัซฮับเขารู้เรื่องเว้นแต่อิหมัมชาฟีอีไม่รู้เรื่องก็ยังว่าไปอย่างแต่ไม่มีคนในยุคสลาฟุสซอและสักคนหนึ่งที่ ทำเมาลิด ไม่มี ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องครับผมขอเรียกร้องเลยนะ ไม่ว่าใครก็ตามเลิกเถอะพี่น้องเพราะผมเอาต้นกำเนิดการจัดงานวันเกิดเลยเอาตั้งแต่เดิมเลยเนี่ยมันใครเป็นคนจัด เอามาให้อย่างนี้แล้วถ้าพี่น้องบอกกูไม่สนผมบังคับท่านพี่น้องไม่ได้ แต่ผมก็บอกอันไหนถูกอันไหนผิดถ้าอยากจะทำก็เชิญแต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการของศาสนาและยิ่งถ้าเป่าเทียนเป่าเทียนเนี่ยถามว่าเป่าเพื่ออะไร ตามเขาใช่ไหมแล้วไม่ได้คิดอะไรแต่อย่าลืมเขาเป่าเทียนเพื่อขจัด อะไรนะความอะไรความชั่วร้ายออกไปแล้วก่อนจะเป่านี่ต้องอธิษฐานขอพรต่อเทพ อาร์เตมิส เฮ้ยนั่นมันอะไรเนี่ยแล้วเราเนี่ยอะไรเนี่ยเป็นโต๊ะครูเป่าบาย เฮ้ย ไปเป่าอะไร เป่าเทียนเนี่ยมันได้ถ้าไฟมันมา ก่อนหน้านี้ไฟมันดับอย่างเงี้ยเป่าได้ไหม อย่างนี้ได้เดี๋ยวจะบอกให้เป่าเทียนผิดตรงไหนไม่ผิดไฟมันดับกูจุดเทียน พอไฟมา ก็เป่า อย่างนี้ได้แต่ไอ้เป่าความเชื่อเค้กอย่างเงี้ยพี่น้องครับมันอันตราย ฉะนั้นนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงเตือนสตัฟตริกุอุมมตีอะลาตะลาติวะซับอีนฟิรกะกุลลุฮาฟินนารอิลลาวาฮิดะต่อไปประชาชาติของฉันมันจะแตกออกเป็น73กลุ่ม ลงนรกทั้งหมดยกเว้นกลุ่มเดียว ซอฮาบะห์ถามมันเฮียยารอซูลัลลอฮ์ใครล่ะใครนบีก็บอกว่ามาอานะอะลัยฮิวะอัศฮาบี ก็คนที่ปฏิบัติตามฉันไง ก็ฉันไม่เอาว่าเมาลิดแต่แกเอาแล้วแกจะตามฉันแบบไหน ถูกปะนบีไม่เอาซอฮาบะห์ไม่เอาถามว่ารู้จักไหมมันมีมาก่อนอีก แต่นบีไม่เอา คนที่รอดก็คือคนที่ปฏิบัติตามฉันและดูเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของฉันและเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ไม่รู้เรื่องพี่น้องครับกลับไปเตือนลูกเตือนหลานนะ เฮ้ยไม่ได้นะมันจะจัดงานวันเกิดอะไรไม่มีทั้งนั้นนะไม่มีนะไม่มีไม่มีไม่มีทั้งสิ้นไม่เอาไม่เอาโอ้ฉันเป่าเค้กกันอะไรฉันกินเค้กกันอย่างเดียวนี่เลียนแบบเขาเนี่ย มันตะชับบะฮะบิกอมินฟะฮุวะมินฮุมใครก็ตามที่ไปลอกเลียนแบบความเชื่อของกลุ่มอื่นๆที่ไม่ใช่มุสลิม เหมือนกันแกเหมือนกันว่าไม่ยับตะกิกอยรอลอิสลามีดีนาฟะลัยยุกบะละมินฮุวะฮุวะฟิลอาคิเราะติมินัลคอซิรินอะไรนะใครก็ตามที่ไปเอาอื่นจากอิสลามแล้วมาบอกว่านี่เป็นอิสลามเอ้ยทำได้ไม่เป็นไรหรอกเอ้ยอิสลามไม่ได้มีปัญหา เอาอื่นจากอิสลามแล้วมาครอบว่านี่เป็นอิสลามฟะลัยยุกบะละมินฮุอัลลอฮ์ไม่รับอัลลอฮ์ไม่รับนะวะฮุวะฟิลอาคิเราะติมินัลคอซิรินและในวันอาคิเราะห์จะถูกโยนลงนรกเพราะความขาดทุนของเขา บางคนบอกว่าไม่เอ้ยก็ทำอย่าว่ากันสิ มันไม่ได้กันแล้วกันไปไม่ใช่นะ ไม่ใช่ว่าพอทำไม่ถูกแล้วกันแล้วกันไปไม่ใช่นะพอทำไม่ถูกไอ้คนอื่นๆลูกหลานทำตาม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 ต่อเนื่องมาพี่น้องครับบาปสะสม นี่เขาเรียกบาปสะสม ฉะนั้นเนี่ยนะขอเตือนแล้วก็ไปบอกพี่น้องทุกคน แต่เวลาลูกหลานจะจัดงานวันเกิดไม่ต้องลูกเอ้ยไม่ต้องไม่เอาเลยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะ จะมีเค้กไม่มีเค้กจะมาจัดงานวันเกิดไม่ต้องทั้งสิ้นเพราะอักษรเดิมมันมาจากนู่นพวก อียิปต์โบราณ เห็นยังก่อนคริสตศักราช 3,000 ปี 4-5,000 ปีถ้านับจากตอนนี้ก็ประมาณสัก 4-5,000 ปีมันมีมาแล้วไอ้วันเกิดอ่ะ ฉะนั้นในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราก็ต้องเตือนกันนะครับว่ามันไม่ถูกก็คือไม่ถูกนะครับ อะไรนะ จุดพลุ